ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเราให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบจงระวังให้ดีเกรงว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ข้า ท่านจงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญาซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ถ้าท่านลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและไปติดตามพระอื่นและปฏิบัตินมัสการพระเหล่านั้นข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านในวันนี้ว่าท่านจะต้องพินาศแน่นอนเช่นเดียวกับประชาชาติซึ่งพระยาเวห์ทรงทำให้พินาศไปต่อหน้าพวกท่านท่านทั้งหลายจะพินาศอย่างนั้นแหละเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านฮักกัยบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้าเราจะเขย่าประชาชาติทั้งหมดและทรัพย์สมบัติของประชาชาติทั้งหมดจะเข้ามาแล้วเราจะบรรจุนิเวศนี้ให้เต็มด้วยศักดิ์ศรีพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละเงินเป็นของเราและทองก็เป็นของเราพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าศักดิ์ศรีของพระนิเวศหลังนี้จะยิ่งใหญ่กว่าหลังก่อนและในสถานที่นี้เราจะให้สันติสุขพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสามคนที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะซื่อสัตย์ในของมากด้วยและคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะไม่ซื่อสัตย์ในของมากเช่นกันดังนั้นถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในเงินทองอธรรมแล้วใครจะมอบของเที่ยงแท้ให้แก่ท่านและถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เป็นของคนอื่นแล้วใครจะมอบสิ่งที่เป็นของท่านเองให้แก่ท่านไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่งหรือจะนับถือนายคนหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่งท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดเมื่อความมั่งคั่งเพิ่มพูนขึ้นคนกินก็มีคับคั่งขึ้นคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์จะได้ประโยชน์อย่างไรนอกจากจะชมเล่นเป็นขวัญตาเท่านั้นครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สิบเจ็ดจงระวังให้ดีพระเจ้ามีคำเตือนให้กับเราสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราสิ่งที่พระเจ้าใส่บางสิ่งบางอย่างให้กับเราเราต้องรับผิดชอบส่วนของเราและเราก็จะไม่ลืมตัวเราก็จะเป็นคนที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าผู้ประทานพระเจ้าเป็นพระเจ้าเจ้าของชีวิตเจ้าของโลกเจ้าของทรัพย์เพราะฉะนั้นในเฉลยธรรมบัญญัติพระเจ้าเตือนให้เราทราบว่าข้อตกลงระหว่างเรากับพระเจ้า เราต้องมีพันธสัญญากับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิต พระเจ้าเป็นเจ้าของโลกใบนี้ เราทำส่วนของเรา เราสัตย์ซื่อส่วนของเรา เรารับผิดชอบส่วนของเรา สิ่งที่เราลงทุนลงแรง เราต้องรับผิดชอบ เราต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อ และพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ พระเจ้าทำส่วนของพระองค์ และเราก็ทำส่วนของเรา เขาเรียกว่าความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของเราและความรับผิดชอบของพระเจ้า ความรับผิดชอบที่พระเจ้าจะทำก็คือว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ สร้างโลกอย่างนี้ สร้างสิ่งสารพัดให้มนุษย์นะคะ แล้วมนุษย์ก็ใช้ ใช้ไปด้วย สัตย์ซื่อไปด้วย ใช้ไปด้วย ระลึกถึงพระผู้สร้างด้วย อย่าคิดว่าเราหามาได้เอง ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้สร้าง เราจะหาไม่ได้ และเราก็ไม่มีกำลังที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นลูกของพระเจ้าเราต้องตั้งใจอยู่เพื่อพระเจ้า เราจะไม่ลืมตัว เราจะสัตย์ซื่อ เราจะรู้ว่าใครเป็นจอมเจ้านาย ใครเป็นเจ้าของชีวิต ใครเป็นเจ้าของโลกใบนี้ เราจำเป็นจะต้องรับผิดชอบต่อคำสั่งของพระเจ้า และปฏิบัติตัวตนให้เป็นคนที่พระเจ้าไว้ใจได้ เราต้องสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำ ถ้าพระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงอะไรกับฉัน ฉันก็จะเป็นคนที่ต่อสู้ที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จ ให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อต้องการชื่อเสียง ไม่ใช่ทำเพื่อต้องการให้คนมายกยอปอปั้นเรา ไม่ใช่ เราเช็คในจิตวิญญาณของเรา เราเช็คความคิดของเรา เราเช็ควิญญาณของเราว่าเราเป็นคนสัตย์ซื่อที่เรากำลังทำต่อพระเจ้า เราทำหน้าที่ของเราอย่างดี เป็นแม่ก็เป็นแม่อย่างดี เป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ต้องทำอย่างดีที่สุด ตามบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าใส่ให้กับเรา เราจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดถวายเกียรติแด่พระเจ้า การนำคน การสร้างคนให้เติบโต ให้เหมือนพระเยซูคริสต์ เราได้รับมอบหมายจากพระคริสต์ เราก็ต้องทำเต็มที่ ตักเตือนว่ากล่าว สั่งสอน ปรับปรุงแก้ไขอยู่นั่นแหละ ฉันเองก็ต้องการให้พระเจ้าสร้างฉัน กว่าที่เราจะมาถึงขั้นนี้ เราก็ถูกสร้าง ถูกขัดเกลา ถูกตักเตือน ถูกว่ากล่าว สารพัด แต่เราก็ทน แต่เราก็ยอม เพราะเราต้องการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า หัวใจของเราก็คือที่เราทนทุกสิ่งเนี่ยเพราะว่าเรารักพระเจ้าถ้าเป็นเนื้อหนังของเราอาจจะไปแล้วอาจจะหายสาบสูญไปแล้วแต่เนื่องจากว่าเราเป็นคนงานของพระเจ้าเราสัตย์ซื่อในการทรงเรียกเราสัตย์ซื่อที่จะฟังพระมหาบัญชาของพระเจ้าทำตามคำสั่งของพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและหลายครั้งเราก็คิดว่าการที่เราทำตามคำสั่งของพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะเอาเปรียบเราพระเจ้าจะใช้เราฟรีบางคนคิดมากไปกว่านั้นอย่ารับใช้พระเจ้านะเดี๋ยวจะยากจนเราไม่รู้หรือว่าพระเจ้านะยิ่งกว่ามหาเศรษฐีใดๆในโลกนี้ เรากำลังรับใช้องค์จอมเจ้านายองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงประทานชีวิตให้กับเราให้เรามีความเชื่อตามพระวจนะว่าเมื่อเราเชื่อฟังและทำตามเราก็สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราทำให้ดีที่สุดแม้ว่าจะเจอขวากหนามแม้ว่าจะเจอการต่อต้านการข่มเหงการถูกเอารัดเอาเปรียบการกล่าวร้ายเราก็ต้องคิดถึงพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ยอมทนทุกข์ทั้งๆที่พระองค์ไม่มีบาปแต่มารับบาปถูกเขากล่าวโทษกล่าวร้ายอย่าคิดว่าคนที่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยจะไม่ถูกกล่าวโทษกล่าวร้ายเพราะมารซาตานเนี่ยมันอิจฉามันต้องการที่จะต่อต้านแผนงานของพระเจ้าที่อยู่ในตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเราก็สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ในการทรงเรียกในสิ่งที่พระเจ้าให้เราสัตย์ซื่อเราถึงจะได้รับพระพร อย่าไปเชื่อว่าคนที่รับใช้พระเจ้าจะถูกสาปคนที่รักพระเจ้าจะได้รับพระพรคนที่รักพระเจ้าพระเจ้าจะทำดีกับเขาแน่นอนขนาดคนที่ไม่รักพระเจ้าพระเจ้ายังไปทำดีกับเขาพระเจ้ายังไปรักษาโรคให้กับเขาพระเจ้ายังไปตามหาเขาพระเจ้ายังให้เราไปประกาศกับเขาเลยวันนี้ขอให้เราที่จะรู้ว่าพระเจ้าองค์นี้นั่นนะเป็นพระเจ้าที่รักเราเราต้องสัตย์ซื่อพระเจ้าสัตย์ซื่ออยู่แล้วเราไม่ต้องไปทวง เรานี่แหละต้องรักษาท่าทีของเราให้เราสัตย์ซื่อให้เรายำเกรงพระเจ้าเราต้องทำส่วนของเรา ฮาเลลูยาเราไม่ได้มั่งคั่งโดยปราศจากพระเจ้านะถ้าไม่มีพระเจ้าในโลกนี้เราก็ทราบดีทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเลยเราต้องเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องเข้าใจพระเจ้าด้วยอย่าให้แต่พระเจ้าเนี่ยมาเข้าใจเราพระเจ้าให้กำลังพระเจ้าให้ธรรมชาติให้สิ่งสารพัดแก่มนุษย์ถ้าเราเป็นคนถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าไม่ลืมตัวรู้ว่าแหล่งที่มาที่ไปรู้ว่าพระเจ้าเป็นใครเรากำลังมีพลังแห่งความรุ่งเรืองพลังแห่งความประสบความสำเร็จแม้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ แม้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดช พระเจ้าก็จะทำส่วนของพระองค์ สร้างเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกหมดแล้ว ส่วนที่เราจะต้องทำก็คือ เราก็ต้องสัตย์ซื่อ เราก็ต้องบริหารจัดการ เราก็ต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับความสัตย์ซื่อ มันเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ มันเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบ ถ้าพระเจ้าให้เงินเรามา เราก็ต้องเป็นผู้อารักขา และพระเจ้าไม่ได้สอนให้เรารักเงิน พระเจ้าสอนให้เรารักพระเจ้า และสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า แล้วเงินก็จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าสำหรับเรา ข้อคิดอย่าให้เรารักเงิน แล้วเงินจะเป็นประโยชน์ อย่าให้เรารักเงินมากกว่ารักพระเจ้า อย่าให้เงินเป็นเจ้านายของเรา แม้ว่าเราจะมีเงินหรือไม่มีเงินเราก็รักพระเจ้า แม้ว่าเราจะรวยเราก็รักพระเจ้า เราก็ยังจะให้เงินของเราเนี่ยปฏิบัติเราแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้า อย่าให้เงินเป็นเจ้านายเด็ดขาด ให้จัดการเงินอย่างเหมาะสม นี่ก็เรื่องความสัตย์ซื่อเรื่องการบริหารที่อยู่ใกล้ตัวเรา พระเจ้าจะมอบเงินให้กับเราเพื่อการบริหาร ไม่ใช่เราได้เงินมา เราไม่บริหารใช้จ่ายสลุยสลาย เงินเล็กน้อย สิ่งเล็กน้อย เราต้องรับผิดชอบเงินของเรา เราต้องสัตย์ซื่อในการบริหารจัดการ อะไรคือเล็กน้อย เงินเล็กน้อย สิ่งของเล็กน้อย หรือหลายอย่างพระเจ้าประทานให้กับเรา เราต้องดูแลอย่างดี เราต้องสัตย์ซื่อ ใช้เงินของเราอย่างมีความหมาย และก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราจะไม่เอาเงินของเราไปซื้อบุหรี่ ไปซื้อเหล้า ไปทำบาป ทำชั่ว ให้เรายำเกรงพระเจ้าในการใช้เงิน เราต้องสัตย์ซื่อในการใช้เงิน การบริหารจัดการของเราจะต้องดียอดเยี่ยม สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย ที่พระเจ้าให้กับเรา อย่าไปดูถูกเงินเล็กน้อย อย่าไปดูถูกเงินบาท กว่าจะถึงร้อยมันก็ต้องผ่านเงินบาทแหละก่อน เราต้องฝึกความสัตย์ซื่อในเรื่องการดำรงชีวิต อะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรา และพระเจ้ามอบอะไรให้กับเรา เราต้องสัตย์ซื่อ ทุกวันนี้คนไม่สัตย์ซื่อเยอะ เพราะเขาไม่ได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า เราต้องระมัดระวัง เพื่อสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของเรา เพื่อสันติสุขของพระเจ้าจะมายังเรา เราต้องเป็นผู้อารักขา เราต้องติดตามผลงานที่พระเจ้าให้เราทำ ไม่ใช่แต่เรื่องเงิน การใช้ของประทาน การประกาศ การสร้างสาวก การช่วยคนให้รอด การที่เราทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า ทำตามคำสั่งของพระเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง เราจะรับผิดชอบ เราจะทำส่วนของเรา เราจะเป็นคนที่ไม่มองข้ามความเล็กน้อยที่พระเจ้ามอบให้กับเรา มันเป็นความหมาย เพราะว่าอย่าลืมเราอธิษฐานเต็มที่ กว่าเราจะตัดสินใจ ทำโน่นทำนี่ทำอันนั้นทำอันนี้ เราก็ต้องคร่ำหวอดกับพระเจ้าเราอธิษฐานเพื่ออะไรก็เพื่อเราจะชัดเจนเพื่อเราจะขอสิ่งที่เป็นมาจากพระเจ้าถ้าไม่ใช่เราก็สั่งมันออกไปเราก็ขับมันออกไปเราก็ขอพระเจ้านำสันติสุขของพระเจ้ามาคุ้มครองจิตใจของเราเราต้องรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งใดพระเจ้าต้องมาเป็นที่หนึ่งแล้วพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงเราต้องให้พระเจ้าประทับอยู่กับเราเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราจึงจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราในทรัพย์สมบัติของเราในของประทานที่พระเจ้าให้กับเราในบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเราและเราก็จะกลายเป็นคนที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าต่อตัวเราความสัตย์ซื่อมันเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบแล้วก็ต่อผู้อื่นและของของพระเจ้าและคริสตจักรของพระเจ้าและผู้คนมากมายที่อยู่ในโลกใบนี้เราจะเป็นคนงานที่สัตย์ซื่อเราจะปฏิบัติหน้าที่อย่างน่าดียอดเยี่ยมนะฮะฉันก็ประทับใจเมื่อไปเข้าค่ายสัมมนาของเกาหลีก็ไม่แปลกใจที่เขาเจริญไปเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ต้องตรวจไฟให้เขาตรวจน้ำให้กับเขาเปิดน้ำเขาทิ้งไหมทิ้งขยะถูกที่ถูกทางไหม หรือไปเช่าบ้านเขา เราดูแลบ้านเขาอย่างดีไหม เราต้องสัตย์ซื่อเหมือนบ้านของเราเราทำความสะอาดไหมไม่ใช่ไปทำสกปรกอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับความสัตย์ซื่อเป็นผู้อารักขาเป็นผู้รับผิดชอบ เมื่อพระเจ้าให้เราทำงานของพระเจ้าเราสัตย์ซื่อที่จะรับผิดชอบไหมไม่ใช่ทำขอไปที นะ การนะคะที่เราเป็นคนที่รับผิดชอบมันหมายถึงความสัตย์ซื่อ มันหมายถึงสิ่งที่เรานะรับผิดชอบกับพระเจ้า สัตย์ซื่อต่อพระพักตร์พระเจ้า เราดูแลนะครอบครัวเราดีไหม นะเราดูแลลูกของเราดีไหมสามีเราดีไหมภรรยาเราดีไหม แล้วก็การงานที่พระเจ้าให้กับเราเรารับผิดชอบไหมเราสัตย์ซื่อไหมไม่ใช่ว่าเราทำอะไรลงไปเราจะไม่ติดตามผลไม่รับผิดชอบการติดตามผลมันหมายถึงการที่เรารับผิดชอบบ้านเรือนสกปรกไหมเรียบร้อยไหมคริสตจักรสะอาดไหมดูแลความสะอาดไหมแม้แต่ตัวเราที่พระเจ้าให้ร่างกายของเรามาเนี่ยเราดูแลไหมเราแปรงฟันไหมเราสระผมไหมเราอาบน้ำหรือเปล่าเราแต่งตัวสกปรกไหมเสื้อผ้าสะอาดไหมอันนี้เป็นความรับผิดชอบพระเจ้าจะไม่มาทำให้เราต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อดูแลอารักขาพระเจ้าบอกว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าเราเอาร่างกายของเราไปทำบาปไหม ไปล่วงประเวณีไหมไปดื่มไปเลี้ยงไปเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในร่างกายของเราไหม อันนี้ความรับผิดชอบที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวตนของเราเพื่อเราจะรายงานต่อพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องสัตย์ซื่อในชีวิตที่พระเจ้าให้กับเราถ้าเราทำแล้วรอรับรางวัลพระเจ้าจะไม่ใช้เราฟรีเราเป็นคนสัตย์ซื่อเป็นคนงานของพระเจ้าที่ถ่อมใจยำเกรงรับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำสิ่งที่พระเจ้าให้เรามีสิ่งที่พระเจ้าให้เราครอบครองถ้าเราสัตย์ซื่อพระเจ้าจะประทานไม่ใช่แต่ของเล็กน้อยพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราบางคนบ้านก็ไม่กวาดแต่ขอบ้านหลังใหญ่บางคนไม่ดูแลสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เราก็มัวแต่ขอสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็มาเป็นกองขยะพระเจ้าตรวจสอบเราหมดนะคะเราเสียภาษีไหมเราสัตย์ซื่อในการถวายไหม เสียภาษีก็เกี่ยวข้องกับโลกใบนี้ที่เราเป็นพลเมืองในประเทศต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราประเทศไทยก็รับไม่ได้ พอผลประโยชน์เราโกยเอาโกยเอาแต่พอให้เสียภาษี นะมีปัญหาไม่สัตย์ซื่อ พอเราได้อากาศได้ลมหายใจได้แสงแดดได้สิ่งสารพัดจากพระเจ้าพระเจ้าให้เราสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดเรายังไม่กล้าและป่านนั้นไปขอเงินหลักล้านหลักหมื่นล้านอย่าลืมนะคะพระเจ้าจะไม่อวยพรคนขโมยพระเจ้าจะไม่อวยพรคนขี้โกงเราอาจจะมีเยอะแต่มันก็มีวิธีหนีไป เงินมีปีกมันจะไม่อยู่กับคนไม่สัตย์ซื่อ แม้ว่าเราจะยากจนวันนี้พระเจ้าบอกว่าหนทางที่จะทำให้เราได้รับพระพรวิถีเลิศก็คือความสัตย์ซื่อนี่แหละสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญ ในพระคำของพระเจ้าสั่งเราไหมล่ะ ถ้าสั่งก็ทำถ้าไม่สั่งก็ไม่ต้องไปทำ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้อารักขาของพระเจ้า take care พระเจ้า take care ทั้งตัวเองทั้งพระเจ้าทั้งนะทุกสิ่งที่พระเจ้าให้เรามาเราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเราจะไม่ทำอะไรทิ้งทิ้งขว้างๆบางทีเราไปซื้อของมานี่เราโยนใช้เสร็จเราแทนที่เราจะดูแลรักษาอย่างดีเราโยนทิ้งโยนขว้าง เราก็ไปซื้อใหม่เวลาจำเป็นไม่สัตย์ซื่อไม่ใช่ผู้อารักขาเพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องดูแลสัตย์ซื่อสิ่งของของพระเจ้าหรือสิ่งที่เราบอกว่าเล็กน้อยก็คือเราไม่ให้ค่าแต่ที่จริงแล้วกว่าที่เราจะได้สิ่งใหญ่เราก็ต้องสัตย์ซื่อกับสิ่งเล็กน้อยคนที่ถวายฟังดีๆมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนมันเกี่ยวกับความสัตย์ซื่อพระเจ้าไม่ได้ดูถูกสิ่งเล็กน้อยถ้าเราสัตย์ซื่อหว่านในทุ่งนาของพระเจ้าหรือคนที่มีของประทานถ้าเราไม่ทำวันนี้มันจะไม่ได้โดดเด่นในวันข้างหน้า เราต้องฝึก เราต้องทอมเราต้องสัตย์ซื่อขยันขันแข็งในการทำหน้าที่ทำตามบทบาทที่พระเจ้าให้เราดูแลสิ่งที่พระเจ้าให้เราดูแล เรามีของประทานอะไรที่เราเอามาใช้ในงานของพระเจ้า เราก็จะทำเต็มที่ take care คริสตจักรดูแลคริสตจักรดูแลของประทานดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรทุกคนที่มีของประทานการที่เราใช้ของประทานคือเรากำลังเป็นผู้อารักขา เป็นผู้ที่สัตย์ซื่อถ้าเราไปเอาของใครมาก็เอาไปคืนเขาอันนี้ก็สัตย์ซื่อการยืมเงินการเสียภาษีเราต้องสัตย์ซื่อทั้งหมดนั่นแหละทั้งสัตย์ซื่อกับพระเจ้าทั้งสัตย์ซื่อกับตัวตนของเราทั้งสัตย์ซื่อกับรัฐบาลทั้งสัตย์ซื่อกับผู้อื่นอย่าเป็นคนขี้โกงอย่าเป็นคนอธรรมพระเจ้าสอนให้เราดูแลเริ่มต้นจากตัวเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยเราต้องรับผิดชอบดูแลทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมที่เรียกว่าสาธารณะ ดูแลคริสตจักรดูแลสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราอารักขาสิ่งของสถานที่หรือว่าครอบครัวของเราการเงินการงานของเรานั่นแหละเราก็จะกลายเป็นคนที่สัตย์ซื่อและพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะไว้ใจเรา พระเจ้าจะอวยพรเรา เขาเรียกว่าพลังแห่งความสัตย์ซื่อพลังแห่งความรับผิดชอบพลังแห่งการทำงานพลังเหล่านี้มันจะไหลออกไปเป็นพระพรแล้วใครเป็นผู้บังคับบัญชาพระพรก็พระเจ้าเมื่อเราสัตย์ซื่อพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรมายังเรานั้นคริสเตียนต้องสัตย์ซื่อกับ นะสิ่งที่พระเจ้าสอนเราเตือนเราบอกเราสัตย์ซื่อทั้งเรื่องของประทานสัตย์ซื่อในเรื่องการทำงานสัตย์ซื่อในเรื่องการบริหารสัตย์ซื่อในเรื่องการเงินสัตย์ซื่อในเรื่องครอบครัวสัตย์ซื่อนะสามีภรรยาต้องสัตย์ซื่อต่อกันและกัน ไม่ใช่ออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าเป็นสามีใครภรรยาใครไม่ใช่เราต้องรับผิดชอบการกระทำของเราต่อพระพักตร์พระเจ้าสำนวนนี้อีกสำนวนหนึ่งที่เขาใช้กันนะหมาหยอกไก่อันนี้ก็ต้องระวังเราต้องเป็นคนงานของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นคนงานของพระเจ้าคำว่าผู้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่แต่ว่าคนถวายตัวเต็มเวลา ทุกคนที่เป็นลูกเราจะรับใช้พระเจ้าเราเป็นคนงานของพระเจ้าเราสัตย์ซื่อในของประทานที่พระเจ้าให้กับเรานี่คือพันธสัญญาที่พระเจ้าจะอวยพรเรา ให้เราไปดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หนึ่งถึงข้อที่สองถ้าเราเชื่อฟังและทำตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าจะให้เราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำวันนี้แม้ว่าเราจะไม่มีอะไรถ้าเราเริ่มต้นด้วยความสัตย์ซื่อเราจะกินระยะยาวเราจะเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่คนอธรรมเราจะเป็นคนงานของพระเจ้าที่สัตย์ซื่อถ้าเราทำงานอย่างสัตย์ซื่อพระพรจะตามทันเราถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าขยันเชื่อฟังขยันนะทำงานของพระเจ้าขยันทำงานของตัวเองรับผิดชอบไม่ล้ำเส้นตามพระวจนะ มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อมันเกี่ยวข้องกับความขยันความรับผิดชอบความสัตย์ซื่อพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าจะอวยพรเราแน่นอน สรรเสริญพระเจ้านะคะ มันเกี่ยวข้องกับพระเจ้าทั้งนั้นแหละการที่เราขยันการที่เราไม่ขี้เกียจการที่เราสัตย์ซื่อนะทำงานเราก็ทำอย่างดีด้วยเมื่อพระเจ้ามอบหมายให้เราทำอะไรเราต้องทำให้สำเร็จเราต้องสัตย์ซื่อพระพรเหนือการงานก็จะตามมาเมื่อเราออกไปเมื่อเราทำส่วน รับผิดชอบของเรางานของเราจะได้รับการปกป้องชีวิตของเราก็จะได้รับพระพร พระพรมาเหนือความสัตย์ซื่อเหนือการรับใช้เหนือการทำงานของเราเหนือการประกอบอาชีพของเราแม้พี่น้องจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นคนสัตย์ซื่อพระเจ้าจะอวยพรเรา อวยพรยุ้งฉางของเราอวยพรกระจาดของเราอวยพรคนที่สัตย์ซื่อขอให้เราทำให้ดีที่สุดสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราเราไม่ได้รักสิ่งอื่นมากกว่ารักพระเจ้าเราต้องสัตย์ซื่อแม้ว่าคนอื่นไม่สัตย์ซื่อเราต้องทำเป็นตัวอย่างเราต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าก่อนใครสัตย์ซื่อวันสะบาโตสัตย์ซื่อในการถวายสัตย์ซื่อในการประกาศสัตย์ซื่อในการใช้ของประทานการสัตย์ซื่อโอ้สารพัดเราจะได้รับพระพรเมื่อเราสัตย์ซื่อเมื่อเราทำงานเมื่อเราเชื่อฟังอับราฮัมเป็นคนที่สัตย์ซื่ออับราฮัมทำงานหนักแม้จะอายุเจ็ดสิบห้าขยันอิสอัคทำงานมากก็ขยันเหมือนพ่อนั่นยาโคบก็ขยันทำงานกับลุงก็ได้รับพระพรคริสเตียนไม่ควรมีวิญญาณขี้เกียจ ต้องกระตือรือร้นขอบคุณพระเจ้านะ ที่พระเจ้าก็สร้างฉันผ่านครอบครัวที่ขยันฝึกให้ตื่นแต่เช้าฝึกให้ลุกขึ้นทำงานช่วยพ่อแม่ฝึกรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่อายุยังเยาว์วัยห้าปีหกปีนี่ก็เริ่มทำงานแล้วเริ่มที่จะลุกตื่นขึ้นหุงข้าวทำอาหารให้พ่อแม่ไปโรงเรียนกลับมาต้องมาช่วยงานเมื่อมาเป็นคริสเตียนผู้รับใช้พระเจ้าที่เป็นพ่อฝ่ายวิญญาณก็ฝึกอธิษฐานลุกแต่เช้าตีสี่ก็ต้องลุกแล้วลุกขึ้นแล้วก็ยืนหยัดยืนยันออกประกาศขยันสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อสิบลดแม้ว่ามีเงินสิบบาทก็ต้องจ่ายบาทหนึ่งเพราะสัตย์ซื่อมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนมันเกี่ยวข้องกับความสัตย์ซื่อถ้ามีพระคำเตือนเราเรารับผิดชอบไปเลยไม่ต้องไปนั่งทวงพระเจ้าพระเจ้าสัตย์ซื่ออยู่แล้วพระเยซูทำงานประกาศขับผีสั่งสอนไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเหมือนพวกเราทำนี่แหละจะไปทำงานที่ไหนจะเดินทางไปที่ไหนก็ต้องสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าให้เรารับผิดชอบ ให้เราที่จะเป็นคนที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อตัวเองสัตย์ซื่อต่อสิ่งเล็กน้อยสัตย์ซื่อต่อผู้อื่นแม้ว่าเราจะถูกกล่าวโทษว่าโอ้ไม่สัตย์ซื่ออันนั้นเป็นเรื่องเขาเราเขาต้องไปรับผิดชอบเองแต่เราพระเจ้ารู้แล้วเรากับพระเจ้านี่แหละ เราเป็นคนงานที่สัตย์ซื่อ ไม่ใช่คนไม่สัตย์ซื่อไม่ใช่คนไว้ใจไม่ได้ไม่ใช่คนขี้เกียจไม่ใช่คนไม่เชื่อฟังไม่ใช่คนไม่ยำเกรงพระเจ้ามันเกี่ยวข้องกับความสัตย์ซื่อทั้งหมดทั้งความยำเกรงการเชื่อฟังการที่เราเป็นคนที่ขยันขันแข็งเราจะไม่เข้าสู่กฎแห่งความสงสารตัวเองแต่เราจะเป็นคนที่อยู่ในกฎแห่งความสัตย์ซื่อข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราที่เราจะเป็นคนงานที่สัตย์ซื่อต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเราจะขยันขันแข็งต่อพระพักตร์พระเจ้ารับผิดชอบหน้าที่บทบาทเราจะทำอย่างดีเยี่ยมขอพระเจ้าฝึกมือเราถ้าเราขี้เกียจก็ขอพระเจ้าขับไล่วิญญาณเกียจคร้านขับไล่วิญญาณไม่สัตย์ซื่อกับการใช้ของประทานหรือการไม่รับผิดชอบหน้าที่หรือการที่เราไม่สัตย์ซื่ออะไรก็แล้วแต่ขอพระเจ้ายกโทษอภัยบาปผิดขอพระเจ้าอวยพรให้เราเป็นคริสเตียนที่จะไม่ยำเกรงพระเจ้าแต่ปากแต่ทั้งชีวิตของเราที่เราจะไม่พูดดีเท่านั้นแต่เราจะต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อเมื่อเราทำอะไรลงไปเราจะต้องเป็นคนสัตย์ซื่อรับผิดชอบส่วนของเราเต็มที่และเราจะเห็นความสำเร็จเราจะเห็นความมั่งคั่งเราจะเห็นพระพรที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราทำส่วนของเราเราจะไม่หลงลืมพระเจ้าเราจะให้เกียรติพระเจ้าเมื่อเราสัญญาอะไรกับพระเจ้าเราจะรับผิดชอบเราจะถ่อมใจเราจะยำเกรงเราจะ take care พระเจ้าเราจะแคร์ความรู้สึกของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้าไม่เคยมาเอาเปรียบเราพระเจ้ามีแต่จะมาอวยพรเราที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราเชื่อฟังเพราะว่าเราจะได้รับการปกป้องเราจะได้รับพระพรเพื่อไม่ให้มารซาตานเนี่ยเข้ามารบกวนเราได้ แล้วก็ทำลายชีวิตของเรา วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราอวยพรพี่น้องให้เราเป็นคนที่สัตย์ซื่อเพื่อเราจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกเพื่อเราจะครอบครองร่วมกับพระเจ้าและเราก็จะได้เห็นพระพรติดตามเราไม่ใช่คำสาปไล่ล่าแต่พระพรไล่ล่าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนอาเมน
อวยพรครับ
พระเจ้าอวยพร
อวยพรครับ อวยพรครับคุณต้อย
พระเจ้าอวยพร
ลูกของพระองค์
พระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ที่รัก
พระเจ้าเสริมกำลัง
เจ้าขอพระเจ้าเสริมแรงกำลังท่านจะเป็นท่านผู้ท่านผู้เผยพระเจ้าอวยพรนะคะ
เช้าวันใหม่จุดเย็นวันนี้พระเจ้าสำหรับถ้อยคำพระเจ้า